ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยาสาขาต่างๆตามลำดับดังนี้ นางเรณูวิชาศิลป์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขามนุษยศาสตร์ นายสมหวัง พิธิยานุวัฒน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาศึกษาศาสตร์ นายสมคิดเลิศไพฑูรย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขานิติศาสตร์ นายยงยุทธยุทธวงศ์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นายวิทยาอมรกิจบำรุงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นายประสิทธิ์วัฒนาภาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ นาย ภานุพันธ์ทรงเจริญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ และนายอรุณโรจนสกุลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ วันนี้เวลา 8:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช 2566 โอกาสนี้นายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่พระยาแรกนาได้ยาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีคู่หาบทองและเทพีคู่หาบเงินออกจากโรงพิธีพราหมณ์โดยมีราชบัณฑิตและพราหมณ์นำผ่านพระพลาพระที่นั่ง พระยาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมณพระพลาพระที่นั่งแล้วไปยังลานแรกนา จากนั้นพระยาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียงและคันไถ ก่อนจะเริ่มการไถดะไปโดยรี3รอบโดยขวาง3รอบและหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวโหนหลวงลั่นฆ้องชัยแล้วไถกลบอีก3รอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาประกอบด้วยพระราชพิธี2พิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งกระทำในวันแรกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง เพื่อทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกรให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูก สำหรับพันธุ์ข้าวมงคลที่นำมาร่วมในงานพระราชพิธีเป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกในแปลงนาทดลองโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาได้แก่พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ105พันธุ์ปทุมธานี1กข6กข87กข85และกข43น้ำหนักรวม 2,244 กิโลกรัม เมื่อประกอบพิธีแรกนาเสร็จพราหมณ์นำอาหาร7สิ่งตั้งเลี้ยงพระโคสำหรับใช้เสี่ยงทายประกอบด้วยข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้าน้ำและหญ้าโดยปีนี้ผลการเสี่ยงทายพระยาแรกนาตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งแต่งกายได้ผ้า5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีส่วนของกินตั้งเลี้ยงพระโคปีนี้พระโคกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ปราชญ์เกษตรกรของแผ่นดินเกษตรกรและบุคคลดีเด่นทางการเกษตรแห่งชาติประจำปี 2565 จำนวน 3 ราย และเกษตรกรสถาบันเกษตรกรสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติและปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี 2566 เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณโดยเป็นเกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติจำนวน 16 รายสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติจำนวน 12 กลุ่มสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติจำนวน 3 สหกรณ์และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินจำนวน 2 สาขา และภายหลังจากเสด็จพระราชดำเนินกลับสำนักพระราชวังได้เปิดพื้นที่ให้กับประชาชนร่วมเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวในมณฑลพิธีเพื่อนำไปหว่านเป็นสิริมงคลในแปลงนาตามท้องถิ่นต่างๆตามประเพณีนิยมต่อไป
ตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงวันนี้
จากนั้นเวลา 10:02 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทรงเป็นประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิต ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้หว่านพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ซึ่งเป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควรเมล็ดข้าวสารใสคุณภาพการสีและการหุงต้มดีอ่อนนุ่มมีกลิ่นหอมทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2567 สำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี 2565 มีการปลูกพืชหมุนเวียนในนาข้าวได้แก่ถั่วเขียวและทานตะวันได้ผลผลิตรวม 105 กิโลกรัมส่วนการปลูกข้าวนาสวนพันหลักปลูกข้าวจำนวน 6,000 ได้แก่ พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 พันธุ์ปทุมธานี 1 พันธุ์กข87 พันธุ์กข85 พันธุ์กข43 และพันธุ์กข6ได้ผลผลิตรวม 2,244 กิโลกรัมซึ่งกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานเข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2566 รวมทั้งบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนผู้สนใจและเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยมเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เหลือทั้งข้าวและเมล็ดพันธุ์ถั่วต่างๆกรมการข้าวจะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำไปเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไปเพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดีเผยแพร่สู่เกษตรกร วันนี้เวลา 10:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวาลเดมาดูบายอฟสกีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปแลนด์ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2561 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ต่อจากนั้นเวลา 10:53 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งผู้ร่วมงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีประจำปี 2560 ถึง 2565 ร่วมบริจาคสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล วันที่ระลึกวันทรงดนตรีตรงกับวันที่ 20 กันยายนของทุกปีโดยเป็นกิจกรรมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2543 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีพระราชทานแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระหว่างปี 2501 ถึง 2516 โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีร่วมโดยเสด็จไปทรงร่วมในการแสดงดนตรีด้วยโดยตลอด และต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชนิพนธ์เพลงมหาจุฬาลงกรณ์พระราชทานแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อเป็นเพลงประจำสถาบันมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีพระราชทานแก่นิสิตนักศึกษาตามคำกราบบังคมทูลเชิญของมหาวิทยาลัยต่างๆอีกหลายแห่งอาทิมหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นต้น ทั้งนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังคงสืบสานพระราชปณิธานในการจัดงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีเพื่อรำลึกถึงบรรยากาศแห่งความสุขความอบอุ่นของวันทรงดนตรีเป็นประจำทุกปีและยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของทุกคนมาจวบจนปัจจุบัน